สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะมาทาย12นักษัตรนะคะเดือนนี้มาทายเดือนมกราของคนเกิดปีเถาะในเดือนมกราว่าดวงเป็นยังไงนะคะไพ่นี้ดูเดือนต่อเดือนนะคะดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้คนเกิดปีขาลนะคะ เอ้ยขอโทษค่ะขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้คนเกิดปีเถาะค่ะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ของคนเกิดปีเถาะประจำเดือนมกรานะคะ คุณ เงินทองคล่องนะคนอาจจะบอกคนไหนไม่เคยลำบากลำบนแต่ตอนนี้เงินเหลือกินเหลือใช้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะเหมือนบุญกุศล จะหมุนแล้วนะคะคุณเหมือนคนเกิดปีเถาะเคยลำบากอยู่ใช่ไหมเคยเจ็บป่วยอยู่ใช่ไหมเคย อะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านอะไรที่มันลำบากของคุณนะจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะ จะเปลี่ยนให้ดีขึ้นเหมือนเป็น พลังคุณไม่ต้องเครียดนะชีวิตที่แบบว่านานการเงินก็จะดีขึ้น การเงินก็จะดีขึ้นชีวิตก็จะเปลี่ยนนะคะชีวิตก็เปลี่ยนคุณมีความเครียดความกังวลอยู่นะคะคุณมีความเครียดความกังวลอยู่แต่ว่า ความสุขก็จะมีให้คุณไม่ได้เจ็บป่วยนะก้าวดาบของคุณเนี่ยคือทุกข์กังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนคนมีเคราะห์มีกรรมมีอะไรเนี่ยคนเคยที่มีดวงตกมาคุณมีชะตาชีวิตที่จะเปลี่ยนไม่ต้องมาเครียดเดี๋ยวก็จะความสุขมีการเงินมีนะมีสิ่งดีๆมาบางทีทุกข์ร้อนทำอะไรจะไม่สำเร็จมั้งอะไรอย่างเงี้ยสร้างบ้านจะสำเร็จไหมซื้อรถจะซื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่เนี่ย ตรงที่หมุนนี่หมุนทางที่ดีไม่ใช่หมุนลงนรกนะคะเทวดาคุ้ม คือพระสังฆราชคือเทพคุ้มเทวดาคุ้มเนี่ย ที่จะหมุนคุณไม่ต้องวิตก คุณเคยทุกข์เคยร้อนว่าเจ็บป่วยเนื้ออะไรเนี่ย เดือนนี้เดือนของคุณดีนะคะ คุณเคยทุกข์เคยร้อนว่าเป็นหนี้เป็นสินการเงินเขาจะหมุนให้คุณมีความสำเร็จคุณไม่ต้องเครียดความสุขความอุดมสมบูรณ์มีให้เดือนนี้ดีค่ะ ดีนะคะหนึ่งถ้วยราชาหนึ่งถ้วย ให้ความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนแปลงชีวิตมีวงล้อที่หมุน เทวดาคุ้มครองคุณก็ไปทำบุญตักบาตรให้เจ้ากรรมนายเวรถวายสังฆทานนะ อะไรก็เปิดรับ จะได้เพิ่ม เขาจะได้หมุนมาทางที่ดีๆ ขออภัยถ้าทำผิดอะไรไว้เนี่ย คุณทุกข์คุณร้อน คุณเหมือนไม่สบายใจ คนบางคนอาจจะแบบ สามีภรรยาเนี่ยกำลังกินจะหาความสุขไม่ได้นะอะไรครอบครัวหาความสุขไม่ได้มีการขัดใจกันหึงหวงกันเข้าใจผิดกัน เพราะฉะนั้นคุณปลงตกไปทำบุญใส่บาตรไปเหมือนเปลี่ยนตัวเองใหม่อะไรใหม่นะ ถ้าปีที่แล้วเดือนที่แล้วหรือที่ผ่านมาหลายๆเดือนน่ะมันทุกข์ทางใจอยู่บอกไม่ได้บอกใครก็นั่นนะคะ แล้วเนี่ย อันนี้อาจคุณจะเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆนะ มีการเนี่ยคุณทุกข์ใจเพราะขี้หึงขี้หวงคุณอกหักนะ หรือว่าโดนแทงข้างหลังในคู่ชีวิตหรือแฟนระวังแฟนหักหลังทรยศเรื่องที่ไม่ดีอันนี้ถือว่า ไม่มีความเหมือนว่าถ้าคุณปลงได้ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาตัดไปเดี๋ยวเราก็เจอคนใหม่ชีวิตเราเป็นคนร่ำรวยนะ เรามีเงินมีทองการเงินผ่านชีวิตเราจะเปลี่ยนไปทางที่ดีๆ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ต้องร้อน ไม่ต้องความทุกข์ที่มีบางทีไม่ได้อยู่ในเรื่องการเงิน หึงหวงเข้าใจผิดเลยครอบครัวความสุขเนี่ยเราจะมอบให้แต่มันมีการที่หวาดระแวงทั้งที่ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองแต่คุณมีความหวาดระแวงขี้หึงขี้หวงเพราะตัวใจมันกิเลสใจมันแทงนะคะ คุณจะได้พบ รักเก่าๆเพื่อนเก่าๆหรือว่าบุญกุศลเก่าๆที่คุณทำนะจะเปิดมาแต่ถ้าคุณทำสิ่งไม่ดีไว้แต่ในอดีตนะมันก็จะทอนที่จะได้ลาภก้อนใหญ่อาจจะเหลือก้อนเล็กที่จะมีกินก็อาจจะเหลือที่แบบ พอจะผ่านๆไปได้นะคะ เปิดมาเนี่ยที่ทุกอย่างคุณทำตัวของ คุณเอง อันเนี้ยนะคนเกิดปีเถาะนะคะดวงเหมือนดวงดีอะไรดีมีพร้อมมีสมบูรณ์นะมีพร้อมมีเพียงแต่มีความทุกข์ทางใจนะมีเรื่องที่ขัดสนหรือว่าเนี่ยเปิดมันจะบอกว่าจะมีเรื่องที่ว่าได้พบคนรักเก่าเนื้ออะไรหรือเพื่อนเก่าของอดีตชาติหรือว่าศัตรูเก่าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคุณก็ทำรับความดีของคุณไปนะถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรคนไหนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราให้มารับมาขอขมานะคุณจะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ดีๆไม่ต้องมานั่งใครก็ไม่รู้ไม่เห็นเห็นอยู่ครอบครัวสวยงามที่ไหนได้และทุกข์ร้อนบางทีจะทำให้คุณเป็นคนเครียดมากนะแล้วขอเตือนนะคนเกิดปี เถาะนะคะ ใครมาให้ไปเป็นนายหน้ากู้เงินยืมเงินหรือไปทำหนี้ค้ำประกันอะไรอย่าทำอย่าหลงใช้ความรักมาเป็นปิดหูปิดตานะบางทีนะเอ้ยเราไว้ใจมากอันนี้คือคนรักมาตั้ง 4-5 ปีนะเนี่ยเขาคงไม่มันมาใกล้กันเลยกับเนี่ยแทงหัวใจคือว่าอย่าไปไว้ใจคน เพื่อนรักคนรักเนื้ออะไรที่เรารักมากๆเขาหักหลังแล้วเราก็ปิดหูปิดตาเราปิดหูปิดตาเราเนี่ยไพ่อันเนี้ยนะให้ข้อควรระวังอย่าประกันมันจะผูกมัดตัวคุณนะจะผูกมัดตัวคุณเลยเดือนนี้ไพ่ดูเดือนเดียวนะคะมันจะผูกมัดตัวคุณ คุณจะเหมือนผิดหวังเหมือนเพื่อนทรยศ หรืออะไรแฟนทรยศหรือว่าอะไรเนี่ยคนที่เรารักนะอยู่ดีๆก็กลายเป็นมีเรื่องมีราวขัดใจกันไปแล้วคุณก็เหมือนปิดหูปิดตาคุณก็รับใช้ไปเป็นหนี้สินปัญหาเอาเข้ามาพันตัวนะคะเนี่ยไพ่ตัวนี้ตัวสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นข้อควรระวังอย่าประกันอย่าทำอะไรแต่เดือนต่อไปไม่รู้นะคะเดือนนี้ทายเฉพาะแค่เดือนเดียวนะคะเพราะดวงคุณดีอยู่แล้วทางที่ดีเนี่ยคุณจะได้บางทีนะเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆเขามาทำให้คุณนะคุณอาจจะเจอกันมานานแต่ว่ามาแก้ เหมือนกรรมอะ ทำให้เราเป็นไปได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างเงี้ยดวงคุณจะหมุนอย่าหมุนมาทางที่เป็นหนี้นะคะเดือนนี้เดือนดีของคุณเลยมีข้อควรระวังอยู่แค่ความหวาดระแวงหึงหวงหรือว่าทรยศแค่นี้เรื่องที่จะทำปัญหาเท่านั้นนอกนั้นของคุณดีหมดนะคะในเดือนนี้นะคะคือไม่ต้องเครียดเนี่ยไม่ต้องเครียดเพราะคุณจะมีความเครียดเข้ามานะคะ ก็เป็นเดือนดีของคนเกิดปีเถาะค่ะ